ไม่ได้จอดครับ ตัวนี้เป็นลูกตะบองเพชรนะครับ ไม่ใช่เป็นลูกอู้หูนะครับ ลูกตะบองเพชรเดี๋ยวจะพาไปดูแม่ตะบองเพชรอยู่ข้างใน อันนี้ลูกแม่อยู่ข้างในนะครับ เมื่อวันที่บางท่านก็นั่งทำหน้าสงสัยมา เอ๊ะทำไมบอกแต่ไม้ต่างประเทศ ไม้ไทยทำไมไม่เห็นบอกบ้าง ซ้ายมือข้างล่างนั้นต้นกระถินนะครับ มาจากประเทศคิวบา หนวดเขาเกิดโดยธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครห่อหุ้มเขาฤาษี ซ้ายมือตรงนี้โรงงานผลิตกระถางนะครับ รูปปั้นต่างๆออกจากซ้ายมือเข้าสู่มานั่งรถมาก็มา
ไม่มีรถแบบนี้ไม่มีอยู่บ้าน
ไปถ่ายเอารถไปถ่ายรถถ่ายมาให้เพื่อนดู
ก็ถ่ายไป เห็นไหมนี่แม่ไปนั่งอยู่ถ่ายแม่นะเลยเราชื่อว่าให้ ขึ้นยากลงยากมาก นะ
จะหมดแบตแล้ว เหลือ8 นาที